จากปีที่ผ่านมากับภารกิจคิดเผื่อสารต่อหัวใจให้ผู้ป่วยหาาย่างไกลในภูมิภาคนั่นคือสิ่งที่พวกเราพิสูจน์ร่วมกันและว,ว่าการให้สร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงคนไข้ของผมที่เนี้ยได้รับบริการที่เรียกว่าดีกว่าตามมีตามเกิดเยอะมากแล้วนะครับเครื่องมือทุกชิ้นนะครับก็เราจะใช้อย่างคุ้มค่าและจะดูแลอย่างดีที่สุดครับก็ขอบพระคุณทาง a อ s มาในโอกาสนี้ด้วยครับเพราะความหวังไม่มีที่สิ้นสุด ปีนี้เราจึงเดินหน้าสารต่อรอยยิ้มช่วยเหลือต่อเนื่องที่โรงพยาบาลอุ้มผางมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์เคลื่อนที่เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยในพื้นที่ห่างไกลและเพิ่มการแบ่งปันไปอีกพื้นที่คือโรงพยาบาลเขาย้อยอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนนโรงพยาบาลระดับชุมชนที่ห่างไกลจากโรงพยาบาลประจำจังหวัดเพชรบุรีกว่า30กิเมตร ขนาด30เตียงมีอุปกรณ์การแพทย์จำกัดแต่กลับรองรับคนไข้หลายหมื่นคนเป็นที่พึ่งของผู้คนที่หลากหลายทั้งคนในพื้นที่และแรงงานข้ามชาติที่ต้องการการรักษายามเจ็บป่วยและอุบัติเหตุฉุกเฉินโรงพยาบาลมีบุคลากรทางความแพทย์อยู่ทั้งหมดพยาบาล50คนนะคะแล้วก็มีแพทย์อยู่ทั้งหมด6คน,นะคะ่ะเรามีเปรากซรเนย ที่เป็นประชากรอำเภอเขาย้อยจริงๆอยู่ที่เกือบ4ี่หมื่นคนแต่มีประชากรเ่าอีกประมังเกือบ5้าหมื่นคนนะคะโรงพยาบาลเล็กๆแห่งนี้ยังขาดอุปกรณ์ทางการแพทย์และสิ่งอำนวยความสะดวกสําหรับผู้มาใช้บริการขาดงบปรับปรุงอาคารทั้งภายในและภายนอกเขาย,อย้อยเนี่ยเป็นเกิดพัฒนาสศขภฐกิแล้วก็มีประเด็นเรื่องยาเสพติดนะคะทำให้เรามีคนใข้จิตเวชที่เกิดจากการใช้ยาเสพติดเพิ่มขึ้น และทำให้เราใจเป็นที่จะต้องมีห้องแยกสำหรับผู้ป่วยสุตเายก,าากาู้เมาตอนกู้ตั้งอละว่าเรามีห้องสุดาเวกแล้วเรียบร้อยสำหรับอบมิดผู้ป่วยเรานี้ทั้งหมดสื่อห้องแต่สิ่งที่เราขาดก็คืออุปกรณ์ที่อยู่ในห้องนี้น,นะค แล้วก็วจุดพักรอของคนเข้าเนี่ยก็ไม่มีเ e ก้า e อี e, บ้บางทีต้องไปยืนกันอยู่ตรงหน้าอพยพหาดังน,นั้นจุดที่เราต้องการเก็คือที่นั่งรอสําหรับญาติและผู้ป่วยที่พาคนไข้มาและระหว่างรอจะเข้าไปตรวจที่อพ p b หรือตรวจเสร็จแล้วกําลังจะกลับบ้านรอรถมารับในโอกาสครบรอบ35ปี AIS จะไม่ฉลองเพียงความสําเร็จของเราแต่จะ,จะร่วมกันแบ่งปันโอกาสให้ชีวิตที่ยังรอความหวัง เพราะเราเชื่อว่าโรงพยาบาลที่มีความพร้อมคือการสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับคนในชุมชนได้อย่างเข้มแข็งมาร่วมแบ่งปันรอยยิ้มที่ยั่งยืนเสริมพลังให้โรงพยาบาลอุ้มผางและโรงพยาบาลเขาย้อยได้มีอุปกรณ์ทางการแพทย์และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่พร้อมเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพทางการรักษาเติมเต็มความสุขเพราะเราเชื่อว่าการแบ่งปันเพียงเล็กน้อยสามารถต่อลมหายใจให้อีกหลายชีวิตได้ยืนและยิ้มได้